ร้านไก่ไก่ฟ้าเดินเที่ยววันนี้เดินเที่ยวไม่มีคนนที่ไหนนะกลางวันนะกลางคืนคนเยอะเกินมาลงข้างล่างหน่อยดิถ่ายรูปก,กันมาถอยจัง เอา้าววิดีโอมันเดินกลางวันเนาะคนไม่เยอะดินะกังคืนไม่ไหวคนเยอะเกินประเบียดเขาอีงเนาะกังคืนร้านมันเปิดไงมีแต่ไวรุ่นกางคืนอนะเดินกลางวันสนุกดีเนาะเหมาะดิเราจะล่องกลางวัน เตรียมล่องเรือกางวันนี่แหละคนไม่เยอะดิ <Joshua> <elo> <c oughs> Mm. Mm. Mm -hmm. ah, that's huh? so the river is a canal that was constructed about 400 years ago. It is 1.68 miles long and 11.5 feet deep. There is no time in 31. to have used his personal fortune to fund the digging of the canal. ただしこの橋は渡ると渡れるという都市伝説があるそうなのでご夫婦さんやカップルさんはお気をつけて。

ผ่านบ่ายกุลิโตแล้วหม่าม้าหมายเสข001 กำลังหน้าแน่เลยเนาะพอกับล่องเจ้าพญาเนาะแช่กับล่อกกับล่องนบเบ็นนาม 右側の大きなユニークな形の建物は港町リバープレースです。上から見ると八角形で

จะพักกันเนี้ยบ้านนี้ชิอนนี้รวกวไหอยู่ตรงเงี้ไปแล้วนั่งเรือต่อครับ แฝถ่ายรูปกันนะครับเมื่อกี้แฝ่ถ่ายรูปกันถ้ากับซุนจะได้ถ่ายกันเนี่ยถ่ายเองนะถ้าวันสวยกว่านาะวันนี้แดดดีว่ากเฮ้ยไปแล้วว้าว ไม่แต่แถวนี้ตอนคืนก็ไม่ได้วุ่นวายนะตรงเนี้ยเนี่ยกรุงเทพไฮเล็กโชโร่กับเขาอินดับเขาข้าวกระเพราไก่เย็นจะลงเรือแล้วฟ้าลงเรือแล้วนี่ ดองที่จะดิ่งดองที่ละ